สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำ random นะ ดวง random นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะ มาเช็คพลังงานคนโรคจิตนะ ปากเป็นพิษแล้วก็ ที่อาจจะมาทำให้ชีวิตคุณแบบ ปั่นป่วนในชีวิตคุณอะในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานผู้คนเหล่านั้นกันเลยนะ ผู้คนที่มี พลังงานที่อยู่ใกล้ตัวคุณรอบตัวคุณหรือว่าอยู่ห่างไกลกับตัวคุณก็ได้ หรือถ้าคุณทำงานในโลกออนไลน์โซเชียลนะ ผู้คนเหล่านี้ก็มักจะมา เป็นพวกคล้ายๆโรคจิตนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนโรคจิตปากเป็นพิษนะคะ แล้วก็ชอบปั่นป่วนชีวิตของคุณนะในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอเช็คพลังงานพวกคนโรคจิตกันก่อนเลยนะ พวกที่ปากเป็นพิษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ นะคะขอใบแรกเลยนะ หนึ่งดาบหนึ่งดาบขึ้นมาคือพลังงานคนที่อาจจะมาปั่นป่วนคุณได้ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณทำงานในโลกออนไลน์หรือสื่อโซเชียลหรือตามทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มีการแข่งขันน่ะนะชีวิตคุณหรือชีวิตของเจ้าชะตาที่เข้ามาเห็นมาพบมาเจอคลิปนี้อาจจะทำงานหรืออาจจะทำอะไรธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องมีการแข่งขันแน่นอน อาจจะมีคู่แข่งเยอะอาจจะมีคนทำเยอะเหมือนเราเหมือนคุณเหมือนทุกๆคนอ่ะมันจะมีการขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์หรืออาจจะมีพวกโรคจิตเข้ามาปั่นป่วนได้ในช่วงนี้นะคะ เป็นหนึ่งดาบพลังงานของคนดื้อเป็นพลังงานของคนเข้มแข็ง แล้วก็เป็นพลังงานของคนกล้าหาญแล้วก็เป็นคนมุทะลุดุดัน เป็นคนที่มีทิฐิอีโก้สูงเนาะหนึ่งดาบไม่เชื่อฟังใครแล้วก็นะคะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ พลังงานของคนเหล่านี้นะ แต่ดูพลังงานของเขาแล้วนะ ถ้าตีว่าใบเดียวก็ออกจะแนวดีหน่อยนะ เป็นแนวบู๊แนวสายลุย แล้วก็เป็นแนวถึกอึดอดทน แต่ชอบในการแบบเอาความอดทนของตัวเองความแกร่งความเก่งของตัวเองมาข่มเหงคนอื่นนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ พวกที่ปากเป็นพิษเนาะมันจะมีทุกที่นะพี่หมอขอเช็คดูก่อนนะคะ นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานสายงานก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ทำงานคล้ายๆกับคุณก็ได้นะคะเนาะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะ พี่หมอต้องบอกนะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงาน อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเก่งอะเนาะเขาเองเขาก็ต้องทำงานเก่งแต่เขามักจะเป็นคล้ายๆว่ามีโรคประจำตัวของเขาคือคนเป็นโรคจิต หรือเป็นพวกปากเป็นพิษนะคะเนาะปากเป็นพิษแล้วก็ชอบปั่นป่วนคนอื่นก็ได้นะ ในสายนี้นะคะเนาะเนี่ย The Star เนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่อยู่แบบชอบแสงนะชอบแสงชอบในสิ่งที่อาศัยแสงอะไรประมาณนี้มันเป็น The Star ขึ้นมานะ ในพลังงานของเขาก็เป็นมันก็เป็นพลังงานที่ ดูแล้วก็เป็นคนที่ มีความแบบ เป็นผู้นำคนก็ได้นะเป็นคนเก่งอะนะพลังงานของคนโรคจิตพลังงานของคนที่ปากเป็นพิษเนี่ยนะคะ ดูแล้วเขาก็พลังงานดีนะแต่เขามักมีโรคจิตในหัวใจหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูความละเอียดกันเลยเนาะว่าเขาทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะอาจจะเป็นคนทำงานสายเดียวกับคุณก็ได้หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นคนที่ทำงาน หรือถ้าไม่ได้ทำงานสายเดียวกันก็ต้องเป็นคนที่อยู่ไม่เป็นอะไรประมาณนี้คือคนที่มีกิเลสครอบงำนะคะเป็นคนที่มีกิเลสครอบงำมีม่านตาที่ถูกปิดนะคะที่ไม่เปิดออกจากกิเลสอะไรประมาณนี้เป็นคนที่มีโรคจิตประจำตัวของเขาอะนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขอไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ นะเนี่ยเห็นไหมเขาเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ หรือเขาเป็นคนที่มีโรคจิตประจำตัวที่พี่หมอบอกไปเนาะอาจจะเป็นคนที่มีโรคจิตประจำใจเขาประจำตัวเขาอาจจะมีปมในใจหรือเปล่านะคะอยู่นิ่งไม่เป็นเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือชอบขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์คนอื่นเป็นไปได้นะมัน5เหรียญนะคะไม่อยากให้คนอื่นได้ดีอยากให้คนอื่นตกอับนะคะเห็นไหมไม่อยากให้คนอื่นมีแสงอยากให้คนอื่น เป็น5เหรียญเนี่ยคือคนที่ทุกข์อ่ะอยากให้คนอื่นอยากเห็นคนอื่นมีความทุกข์อ่ะเขาแล้วเขามีความสุขนะพวกนี้เป็นพวกโรคจิตนะคะเนาะชอบปั่นป่วนอะไรประมาณนี้ได้นะมีนะคะในมันมีทุกที่เนาะแบบนี้นะพี่หมอต้องบอกว่ามันมีทุกที่นะคะเนาะอาจจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ อยู่รอบตัวเราก็ได้หรืออาจจะเป็นคนไกลก็ได้ที่เราไม่เคยรู้จักเขาเลยอะไรประมาณนี้อาจจะเห็นกันบนโลกออนไลน์ก็ได้หรือเขาอาจจะ มาแบบ ในวิถีของเขาอาจจะเป็นคนโรคจิตอาจจะเป็นคนท่องโลกโซเชียลก็ได้แล้วไม่เห็นอะไรในโลกโซเชียลเห็นอะไรที่มันดีๆหรือเห็นคนอื่นเขาทำอะไรแล้วชอบ อาจจะมีเม้นเข้าไปอาจจะมีอะไรเข้าไปก็ได้ที่มันดูไม่สดใสอะไรประมาณนี้มันมีนะมันมีคนในรูปแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะ เนี่ยเห็นไหมจริงๆด้วยเห็นไหมคะมันมากับโลกออนไลน์อ่ะสองดาบก็หมายถึงโทรศัพท์การสื่อสารติดต่อ communication โซเชียลออนไลน์ network เป็นไปได้นะคะคนเหล่านี้มักแอบแฝงมาในโลกออนไลน์นะทุกคนต้องระมัดระวังแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะถ้าคุณทำงานในโลกออนไลน์อ่ะพี่หมอต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องเจอคนลักษณะนี้แน่นอนไม่ช้าก็เร็วหรือคุณอาจจะเจอแล้วก็ได้นะสองดาบขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ ส่องคุณก็ได้ในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะคือเขามีพลังงานโรคจิตของเขาอยู่ในตัวของเขาอะที่เขาไม่เห็นคนอื่นเขาแบบ มีดีไม่ได้หรือมีดีแล้วเขาเอาความสามารถของเขามาแสดงศักยภาพในการความรู้ของเขาเนี่ยเอามา เผยแพร่ผู้คนอะไรประมาณนี้แล้วเขาเห็นดีไม่ได้อะไรประมาณนี้เขาจะต้องเป็นโรคจิตแล้วเข้ามาทำปั่นป่วนให้ชีวิตของคุณอะไรเงี้ยตรงนี้นะอาจจะเจอกันทุกคนหรืออาจจะเจอแล้วก็ได้พี่หมอบอกนะสองดาบขึ้นมานะคะมันเป็นอะไรที่ว่าคุณจะต้องเจอนะคะบางคนเจอแล้วบางคนยังไม่เจอบางคนกำลังจะเจอนะพี่หมอต้องบอกนะคะขออีกเนาะ นะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานของเขาเนี่ยเห็นไหมเขามีโรคจิตจริงๆด้วยนะคะดูภาพโพสของเขาภายนอกอะดูดีนะที่พี่หมอบอกว่าหนึ่งดาบหกไม้เท้า The Star ขึ้นมามันดูดีนะ โปรไฟล์ของเขาภาพลักษณ์ของเขาอะไรประมาณนี้เขาดูดีนะคะแต่จิตใจของเขาอะ Death ขึ้นมามันมีปมในใจของเขาอะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่คิดในทางบวกไม่เป็นเป็นคนที่มีพลังงานลบในใจอย่างสูงเป็นคนที่ชอบตำหนิคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่ชอบให้ร้ายคนอื่นว่าร้ายคนอื่นอิจฉาคนอื่นหรือแม้กระทั่งที่ตัวเองไม่รู้จัก เขาก็พลังงานเหล่านั้นก็อาจจะเข้ามาทำให้คุณแบบ วุ่นวายในชีวิตหรือปั่นป่วนในโลกโซเชียลของคุณก็ได้นะมันมีพลังงานแบบนี้นะ The Death ขึ้นมาเนี่ยพลังงานไม่ดีนะคะคนเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยคือพลังงานไม่ดีทั้งหมดเลยต้องการให้คุณตกอับต้องการให้คุณ ไม่มีแสงต้องการดับแสงเทียนของคุณต้องการดับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ขอบอกเลยว่าขออีกหนึ่งใบ เนี่ย ยังไงก็ล้มคุณไม่ได้อยู่ดีอ่ะเจ้าชะตาที่เข้ามาดูพี่หมอในวันนี้นะเป็นคนเก่งนะคือเจ้าชะตาเป็น Queen of Wands เจ้าชะตาเป็นคนเก่งนะคะเป็นราชนีเนาะ เป็น queen อ่ะเป็น queen ถือไม้เท้าอ่ะเห็นไหมต้องเป็นคนที่เก่งในหน้าที่การงานอ่ะต้องมีหน้าที่การงานเป็นของตัวเองอ่ะแต่อาจจะมีอุปสรรคน้อยๆเนี่ยอุปสรรคตรงนี้มันไม่ได้ขัดขวางอะไรสำหรับชีวิตคุณหรอกมันเป็นแค่กระแสลมพัดผ่านเท่านั้นเองนะคะไม่สามารถที่จะมาทำคุณได้หรอกมันเป็นแค่ เศษฝุ่นที่ผงหรือเศษขยะที่มันปลิวมาหรืออะไรที่ทำให้ไม่ได้ทำให้ตัวคุณระคายเคืองอ่ะมันเป็นแค่แมวดำตัวน้อยๆมันเป็นอุปสรรคน้อยๆมันจะต้องเจอนะคะทุกคนอาจจะต้องเจอหรือเจอเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ไม่สามารถที่มาทำคุณได้เพราะคุณเป็นคนเก่งควีนถือไม้เท้าก็เป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วอะนะคะแล้วคือการที่เก่งของคุณเนี่ยไม่สามารถมีพลังงานเน่าๆหรือพลังงานอะไรก็แล้วแต่ที่มาทำให้ตัวคุณล้มเลิกได้อะไรได้นะพี่หมอบอกเลยว่าคุณเป็นคนเก่งเจ้าชะตาที่เข้ามาดูเป็นคนเก่งนะเพราะว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่ เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมี sixth sense ก็ได้นะคะมีลางสังหรณ์ก็ได้เป็นคนที่เงียบคุณน่ะเจ้าชะตาที่เข้ามาดูคลิปพี่หมอเป็นคนที่เงียบนะแต่ดุภายในดุนะคะแต่เหมือนคุณกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณน่ะพี่หมอดูแล้วเหมือนคุณนิ่งเงียบนิ่งเงียบเพื่อจะทำภารกิจอะไรของคุณนิ่งเงียบเพื่อจะทำงานของคุณนิ่งเงียบเพื่อจะทำอะไรของคุณให้มันประสบความสำเร็จและผ่านไปลุล่วงด้วยดีคุณเลยเก็บความโมโหเก็บความดุร้ายของคุณไว้ภายในใจนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ดุแบบมีเหตุผลคุณเป็นคนที่ดวงตาเห็นธรรมคุณเป็นคนที่อาจจะตาที่3อาจจะเปิดแล้วก็ได้ตาที่3ที่เปิดเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดเลยนะม่านตาถูกเปิดออกจากกิเลส ม่านตาของเจ้าชะตาที่เข้ามาดูเนี่ย มันได้ถูกเปิดออกจากกิเลสนะคะม่านตาของคุณใสกิ๊กและตอนนี้นะคะมองเห็นในโลกแห่งความจริงมองเห็นในทุกสิ่งที่ทุกอย่างพลังของเจ้าชะตาที่เข้ามาดูในวันนี้มันนอกเหนือกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปนะคุณอาจจะได้รับรู้ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่เห็นนะคะคุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์แล้วคุณก็เป็นคนที่ สามารถรู้ใน ล่วงหน้านะคะคุณอาจจะมี sixth sense มีลางสังหรณ์ในตัวของคุณอ่ะมันมีอยู่แล้ว The Death ขึ้นมาเนี่ยพลังงานของคุณมันมีอยู่แล้วนะคะเป็นพลังงานที่ดุด้วยนะแต่ว่าดุแบบมีเหตุมีผลเพราะดวงตาของคุณเห็นธรรมนะคะเนาะเนี่ย The Sun ขึ้นมาคุณมีชื่อเสียงอ่ะคุณเป็นคนที่มีการยอมรับมากนะคะ มักมีสิ่งที่แบบที่พี่หมอบอกไปอ่ะนะคะ พลังงานของคนโรคจิตพวกปากเป็นพิษอะไรประมาณนี้ มันพยายามที่จะเข้ามาปั่นป่วนในชีวิตของคุณแต่คุณไม่ได้สะทกสะท้านนะพี่หมอบอกเลยว่าเจ้าชะตาเป็นคนเก่งแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่ผ่านหน้างานมาด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเจ้าชะตาเป็นคนที่ พร้อมที่จะรับนะคะสิ่งที่เข้ามาหาเจ้าชะตาได้นะคะ คือพลังงานร้ายๆเหล่านั้นอ่ะพอเข้ามาหาคุณแล้วอ่ะคุณสามารถที่จะตั้งรับได้โดยที่คุณไม่กลัวนะเพราะคุณมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะพี่หมอต้องบอกเลยเพราะคุณมีชื่อเสียงคุณเป็นคนดีอ่ะคุณเป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครอ่ะคุณเป็นคนที่วางตัวเป็นคุณเป็นคนที่ดวงตาเห็นธรรมคุณเป็นคนที่ม่านตาของคุณถูกเปิดออกจากกิเลสตรงนั้นแล้วแต่ผู้คนเหล่านั้นยังไม่ถูกเปิดออกจากกิเลสนะคะพี่หมอต้องบอกเลยเขาตกอยู่ในห้วงของกิเลสเขาเป็นคนที่น่าสงสารน่าเวทนานะคะเพราะว่าดวงตาของเขานะ่ะมีแต่กิเลสครอบงำนะคะเขาไม่ได้มองโลกแห่งความจริงเขาเป็นคนที่ยึดติดอยู่กับ โรคจิตหรือปมในใจของเขาตรงนั้นน่ะนะคะพี่หมอต้องบอกเลยว่าเจ้าชะตาอาจจะเจอแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม นะคะเข้ามาปั่นป่วนชีวิตของคุณเก้าดาบเนี่ยคือเขาต้องการทำทุกวิถีทางนะคะอาจจะขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์หรืออาจจะเป็นคนโรคจิตแบบที่พี่หมอบอกไปนะปากเป็นพิษก็ได้หรือมือเป็นพิษก็ได้นะคะพวกนี้นะสามารถที่จะทำลายคุณก็ได้แต่ทีนี้ทำไม่ได้ไงมันทำไม่ได้พลังงานเหล่านี้มันได้ย้อนกลับมันได้ตีกลับไปหาคนที่คิดร้ายกับเจ้าชะตานะคะเจ้าชะตาก็คือคนที่เข้ามาเห็นคลิปของพี่นุ้ยในวันนี้นะคะเนาะนั่นคือพลังงานของคุณคุณเป็นคนที่มีความดีนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงให้กับตัวเองคุณเป็นคนสร้างชื่อเสียงกับตัวเองคุณเป็นคนเก่งคุณได้ Queen of Wands นะคะคุณมี The Sun The Star คุณเป็นคนที่เก่งมากนะคะแล้วคุณเนี่ยไม่สามารถมีพลังงานร้ายๆอะไรมาทำคุณได้นะบอกไว้เลยพลังงานเหล่านั้นได้ตีกลับไปหาคนเหล่านั้นแล้วนะเพราะไพ่อะมันจะมีพลังงานขลังของเขา มันจะมีความแม่นยำในตัวเขานะคะให้เราเชื่อมั่นในไพ่ให้เราเชื่อมั่นในไพ่นะคะบอกไว้เลยไพ่มีความศักดิ์สิทธิ์นะและเจ้าชะตาเองที่เข้ามาดูคลิปของพี่หมอในวันนี้ มีครูรุครูบาอาจารย์นะ บอกไว้เลยนะคุณมีครูรุครูบาอาจารย์แล้วคุณเป็นคนที่ใจบุญด้วยดวงตาเห็นธรรมถึงบอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นในสมัย เริ่มวัยรุ่นหรือตอนสมัยช่วงเด็กหรือช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมาแล้วนะคุณอาจจะเป็นคนดื้อจริงๆนั่นแหละคุณต้องเป็นคนที่ดื้อพี่หมอต้องบอกว่าเป็นคนที่ดื้อไม่มีใครสอนคุณได้คุณเป็นคนที่ดุร้ายคุณเป็นคนที่ดุเป็นคนที่ดื้อรั้นไม่มีใครสอนแต่คุณใช้กาลเวลาสอนคุณทุกวันนี้คุณเย็นลงละและดวงตาคุณเห็นธรรมคุณสามารถแยกแยะออกคุณสามารถอยู่ได้อยู่เป็นนะคะตรงนี้คุณเก่งมากๆม่านตาของคุณได้ถูกเปิดออกอย่างที่พี่หมอบอกแล้วนะคะเนาะให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะขออีกหนึ่งใบเนี่ยเห็นไหมคุณดวงเฮงคุณกำลังจะได้รับโชคไม่ใช่ว่าโชคตรงนี้1เหรียญน่ะนะคะAce of Pentacles ไม่ใช่ว่าคุณจะได้เงินจากโชคการเสี่ยงโชคไม่ใช่นะบางครั้งมาจากการเสี่ยงโชคก็ได้แต่บางครั้งมาจากสิ่งอื่นหลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณได้เข้ามาแบบฟลุกๆอ่ะในเรื่องการเงินการงานหน้าที่เกียรติยศชื่อเสียงนั่นก็คือโชคของคุณนะคะไม่ว่าจะมาจากด้านใดด้านหนึ่งคุณกำลังจะได้และคนที่คิดร้ายกับคุณนะคนที่ปากเป็นพิษคนที่ปากเป็นกรดคนที่โรคจิตคนที่ชอบปั่นป่วนคุณในโลกออนไลน์หรือ อะไรสิ่งต่างที่คุณเจอหรือว่าคุณกำลังจะเจอหรือว่าคุณเจอไปแล้วหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ สิ่งเหล่านั้นที่เขาคิดร้ายกับคุณมันกำลังจะได้ตีกลับไปหาคนนั้นนะเชื่อพี่หมอเลยนะคะเนาะเพราะว่าพลังงานเนี่ยเห็นไหม The Moon เนี่ยเห็นไหมถึงบอกแล้วยังไงก็แล้วแต่ เขาไม่สามารถจะทำคุณได้ The Moon เนี่ยนะคะเขาไม่สามารถจะทำคุณได้พลังงานเหล่านี้เป็นทุกข์นะเป็นทุกข์นะ The Moon เป็นทุกข์ นะทั้งที่ไม่รู้จักคุณน่ะนะคะทั้งที่ไม่รู้จักคุณ The Moon เนี่ยทุกข์แล้วเก็บไปคิดแล้วเป็นคนโรคจิตมันเป็นโรคจิตได้กับเก้าดาบขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่บ้าได้นะเห็นไหม ถ้าสองใบมาอยู่รวมกันนี่คนเหล่านี้เป็นบ้าได้นะมีโรคจิตนะคะให้คุณคิดว่าไม่ต้องไปใส่ใจนะคะนะถ้าคุณเจอนะตรงนี้แล้วนะ ถ้าคุณยังไม่เจอเดี๋ยวคุณจะเจอนะคะพี่หมอต้องบอกเลยแต่มันทำอะไรคุณไม่ได้นะคะพลังงานตรงนั้นทำคุณไม่ได้อาจจะเป็นมาจาก สิ่งรอบข้างหรือจะเป็นในโลกออนไลน์โซเชียลหรือจะเป็นในหน้าที่การงานหรือจะเป็นคนรู้จักหรือจะเป็นคนศัตรูหรือจะเป็นอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้บอกเลยนะว่าเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอนสิ่งตรงนั้นเขาได้ย้อนกลับไปหาเขาจนทำให้เขาเนี่ยต้องเครียดต้องคิดหนัก บอกเลยนะถ้าคนที่คิดร้ายกับคุณไม่เกิน3วันสิ่งนี้จะตีกลับไปหาเขา พี่หมอบอกเลยสิ่งนี้จะตีกลับไปหาเขา3วันถึง5วัน3วันถึง5วัน3วันถึง5วันถ้าใครคิดร้ายกับคุณพลังงานเหล่านี้จะตีกลับไปหาคนที่คิดร้ายกับคุณไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเขาจะต้องได้รับนะคะเนาะเขาจะต้องได้รับเขาจะต้องปวดหัว และเขาจะต้องนอนไม่หลับ เขาจะต้องเป็นคนที่วิตกกังวลและเครียดนะคะตรงนี้พี่หมอบอกได้เลยนะคะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้อ่านจบลงไปแล้วนะเป็นคลิปที่สั้นๆไม่ได้ยาวมากนะคะเนาะ ยังไงแล้วพี่หมอต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยใครพลังงานตรงยังไงให้กดรับเอาไว้หรือถ้าใครไม่ชอบยังไง กดผ่านได้ปิดคลิปได้นะคะพี่หมอไม่บังคับนะพี่หมอรักทุกคนนะคะและขอให้ทุกคนเจอสิ่งที่ดีนะคะให้สมกับทุกคนที่เป็นคนดีนะแต่ถ้าคนไม่ดีไม่มาเจอคลิปพี่หมอนะคะแต่ถ้าคนที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุญและคุณเป็นคนที่ใจดีคุณเป็นคนที่ดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่คู่กับคุณและจะปกปักรักษาคุณนะ นะคะอ่ะยังไงแล้วพี่หมอต้องจบไปเพียงเท่านี้นะคะ และยังไงพี่หมอจะมาทำคลิปใหม่ในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะเนาะยังไงแล้วก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ